เทสไวน์ปี 40 บอกเลยครับว่าผมออกจากวงการอาหารหรูมานานพอสมควรวันนี้นะครับ เราได้รับไวน์ดีๆจากฝรั่งเศสนั่นก็คือไวน์ขาวปี 40 เราจะมา test รสชาติกันนะครับว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงบ้าง วิธีการสังเกตไวน์แท้กับไวน์ปลอมนะครับ ถ้าไวน์ปลอมนะครับมันจะมีจุกไม้โอ๊กปิดไว้ถ้าไวน์ปี 40 แท้ๆนะครับ มันจะเป็นลักษณะสังกะสีนะครับ แล้วก็จะมีแผ่นขาวๆอยู่ตรงกลางนี้ครับกันไวน์ออกนะฮะ มาชิมกันเลยครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง แนะนำนะครับว่าแก้วแรกให้รินบางๆกันก่อนอย่าเพิ่งจัดหนักจัดเต็มกันเกินไปมาดมกลิ่นก่อน หอมนะเนี่ยกลิ่นหอมขึ้นจมูกเลยอะกลิ่นนี้ใช้ได้แล้วครับกลิ่นหอมมากนะฮะ โอ้ยหมักมาตั้งแต่ปี 40 เนาะถ้าไม่หอมไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะชิมเลย รสชาตินะครับรสชาติกลมกล่อมเนาะ ไม่รู้อ่ะบอกไม่ถูกรสชาติกลมกล่อมมีบาดคอนิดๆนะครับ เดี๋ยวขอชิมอีกแก้วแล้วกันนะยังบอกไม่ถูก เอาแก้วนี้ขอหนานิดนึงนะฮะ เป็นยังไงอ่ะแก้วที่สอง หมักมาจากอะไรเนี่ย รู้เรื่องเลยครับเป๊กที่สองเอ้ยแก้วที่สองนะครับบอกเลยว่า ชุ่มคอมากรสชาติก็หอมติดจมูกยิ่งมีนะครับนี่ยิ่งมีปลากรอบนะครับกินด้วย ยิ่งอร่อยเข้าไปใหญ่นะผมแนะนำเลยนะครับถ้าใครอยากเทสเหมือนผม ไวน์ปี 40 นะครับแนะนำให้รินบางๆก่อนนะครับเพราะว่าดีกรีอาจจะรุนแรงสำหรับท่านที่ไม่เคยทานนะครับอาจจะบาดคอไปบ้างนะครับ บอกเลยว่ามีความบาดคอนิดๆนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันจะร้อนๆลงไป มันจะร้อนๆลงไปในลำไส้เลยนะครับโอ้โห ไวน์เขาแรงจริงๆนะฮะเนี่ยมีความวูบวาบลงไปถึงลำไส้กันเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ ชุ่มคอนิดๆนะครับแต่ลำไส้นี้ร้อนรุ่มกันเลยทีเดียวนะฮะถ้าหากว่าใครอยากเทสไวน์ขาวปี 40 นะครับผมว่า มันเริ่มหายากครับตอนนี้แต่ร้านแม่ใหญ่สีก็ยังพอมีให้เซ็นอยู่นะครับ ไปได้กันเลยนะครับ